สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะคะ
วันนี้พามาเที่ยวไหนครับผม
พามาเที่ยวน้ำฝาย
ฝายน้ำล้นบ้านแคนดำ ไปไหนเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูก่อนมาเต้นให้ดูก่อนเร็ว
อะดิอะดิ
เออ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 ไป นะครับผมวันนี้พาเด็กนะครับผม นั่งรถคู่ใจนะครับผม เบนซ์นะครับผมเบนซ์มานะครับผมมาดู น้ำฝายนะครับผมช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากนะครับผมน้ำ น้ำก็จะเอ่อมานะครับผมน้ำก็เข้ามา น้ำครับผมก็ไหลผ่านฝาย ฝายของหมู่บ้านนะครับผม ก็จะมี ชาวบ้านนะครับผมมาตก ตกเบ็ดตามน้ำป่าแล้ววันนี้ก็ มา เกือบจะเดือนแล้วนะครับผมไม่เคยได้มา วันนี้เลยได้มีโอกาสพาเด็กๆนะครับผมมาดูน้ำนะครับผมให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่กล้าให้ลงเล่นบ้างครับผมเพราะว่า น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ต้นไม้ร่มรื่น น่าจะขี่ช้างมาผูกที่นี่นะครับผมได้เล่นน้ำด้วยนะครับผมโอ้ นะครับผมน้องช้าง
เขาบอกว่าถ้าใครของขึ้นมา นั่นแหละเป็นน้ำ
นี่นะครับผม มานี่ดิมานี่ดิอยาก ใครว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ยมีใครว่ายน้ำเป็นไหม
อ๋อ no
ไหนว่ายน้ำเขาว่ายกันยังไง มันแม่นบ่เยอะ
เย็บ
ไอ้ยังสัน
เย็บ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 
<laughs> ไหนไหนว่ายน้ำทำท่าว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ว้าว
ว้าบว้าบโอ้ยังสั่นบ่เยอะ
ว้าว
เออสนุกไหมเนี่ยมาสนุกไหม
อ๋อไม่ใช่เขาไปอย่างนี้วุบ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 แล้วก็ดีขึ้นพี่
เขาว่าไงวืบวืบวืบโอ้ นี่ลูกสาวกับหลานสาวนะครับผมลูกสาวเสื้อแดงหลานสาวเสื้อขาว นะครับวันนี้ตอนเย็นเนาะ ไม่มีอะไรทำพาเด็กๆนะครับผมขี่รถ ออกชมทุ่งนะครับผมทุ่งข้าว แล้วก็น้ำฝายนะครับผม
อ่ะพี่พี่เอา ทำทำ
นี่
ได้ไหม
น้ำอุ้ยน่าเล่นนะครับผมแต่ตอนนี้น้ำมันเริ่มแรงนะครับผม แต่ก่อนถ้าช่วงไหลแรกๆนี่ลงได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือมันมีแต่ไคร่น้ำแล้วก็จะลื่นนะครับผมก็เป็นอันตรายเนาะ <coughs> นี่นะครับผมเป็นแหล่งน้ำเขาเรียกน้ำลำพลับพลานะครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้
ก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลนะครับผมหนึ่งกิโล
ไม่ได้บ่อยนะเธอ
นะครับ
เธอ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมทุ่งข้าวนะครับผมทุ่งข้าวกันต่อนะครับ
นี่ตัวตัวตัว
ถือดีๆนะ
อืม
ไปชมทุ่งนา อ๋อ
ดีที่สุดแล้วโอ้ย
ถือดีๆถือดีๆตั้งดีๆตั้งกล้องดีๆ
อ่า
ไม่ใช่นอน
เอาแน่นอนเหรอ มันยังไงอ่ะ พ่อจับดีๆนะ
นี่ครับผมลง ถ้าเบรกไม่อยู่ทำไงเนี่ย
ลงนาแล้วครับ ถ้าพ่อขับเดี๋ยวหนูจะอันนี้ให้
โอ้ทางชันนะครับผม
ไม่เห็นซันเลยอ่ะ มันชันก็ต้องร้อนนะพาดิแหละพี่เสียงอะไรอ่ะ
เบรกติดหรือเปล่า เดี๋ยว
มา ยังไง
<coughs> นี่นะครับผมเราก็จะ มันจะมีถนนนะครับผมข้างลำน้ำนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม ออกจากสุรินทร์ก็จะไป ร้อยเอ็ดนะครับผมร้อยเอ็ดนู่นไปเรื่อยๆจนไปลงน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับผมรอบๆคัน
เจออะไร
ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม
เจออะไรวัดเตอร์
โอ้โว้ สนุกไหมครับ
สนุกสนุกแต่ว่าถ้าขี่เร็วกว่านี้น่าจะสนุกกว่า สนุกมาก
เราจะพาเด็กๆไปเก็บบักซีดา
มาเจียวกิน ฮะ
นี่นะครับผม
มาเจียวมาเจียวกับน้ำพริกไงเฮ้ยอยากกินพอดี
โอ้ มาแจ่ว กินกับปลาเด็ก
มันไม่เสียบ แม่ต้องกินกับเกลือ กินกับเกลือมันก็ขมเอ้ยไม่ใช่ก็ขม เอามาเจียวด้วยอุ้ยอุ้ยดอกอะไรอ่ะสวย มาเดี๋ยวหนูถือให้ อันนี้ถือให้ไหม
นี่นะครับ โอ้ my god
จระเข้ปะเนี่ย โอ้ไม่ได้กลัวหรือเปล่าเนี่ย กลัวจระเข้แล้วก็เต่าแล้วเต่า
นี่นะครับผมก็จะมีทางลัดเลาะนะครับผมไปทำ
อุ้ย
น้ำแล้วก็จะไปอ้อมอีกฝั่งหนึ่งเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็พาเด็กๆสองสาวกระโปรงเหี่ยน
ผมเขา
<laughs> สองลิงนะครับผมลิงโก ขี่รถเล่น
ของ
นะครับผมชมน้ำ
ยิ่งกว่าเพี้ยนอีก
นะครับผม อู้ของหูดูน้ำครับผมไปเรื่อยๆไหน
พี่ใครมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้อ่ะ นี่ไง
ขโมยเลย
ขโมยไหมล่ะ
อืม
ไม่ต้องขโมยไม่ต้องขโมย แต่ทำไม เดี๋ยวมันจะตกจากรถนะเจ๊ มันจับแบบ นี่ไงมันจะใส่ใส่ สวยเหรอบอกว่าไม่สวย
ดูครับผมนำน้ำ เดี๋ยวก็จะ
ก็ไม่บอก
เดี๋ยวมีฝนมาสักหน่อยจะเอาตะข่ายนะครับผมตะข่ายมาดักปลา นะครับผมเมื่อเมื่อเมื่อวานก็ใส่ก็
ไม่ต้องมาตกปลาให้นาน
ได้พอได้กินนะครับผมสิบกว่าตัวได้ปลาดุกปลาเข็งนะครับผมปลาดุกได้ปลาดุกปลาหมอนะครับผมก็
สวยปะ
พอได้ทำอาหารอยู่นะครับผม วันนี้ก็พาเด็กๆนะครับผมมาชมแม่น้ำ มาหาที่ใส่ปลานะครับผม
หน้ามาถึงผมได้
นี่ ซิ่งเลยครับ
อยากกินมักซิดา
โอ้ซิ่งนะครับผมที่ นะครับผมเราก็ขี่ ลัดล้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปหา นี่เป็นคลองนะครับผมที่เข้าไปในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับผมเข้าไปทางเส้นเดียวกันนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านมีบ้านของควานของคนนะครับผมชาวบ้านนะครับผมที่มี
ของวัด
ที่นาข้างลำน้ำนะครับผมก็ มาถมที่นะครับผมปลูกบ้านอยู่แล้วก็ทำเป็น
โอ้ยลูกค้าหลุดโอ้ยลูกค้าหลุด
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม โอ้ ลิงรองเท้าหลุดนะครับผมลิง ลิงของเรารองเท้าหลุดโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยนะครับ นี่นะครับนู่นครับผมหมู่บ้านบ้าน หลังสองหลังนะครับผม เขาก็ อยู่ข้างลำน้ำนะครับเพราะว่ามีน้ำก็ทำเป็นขุดสระเลี้ยงปลาด้วย ทำปลูกนู่นปลูกนี่นะครับผมก็ ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับผม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะมาออกมาอยู่ อ่าข้างลำน้ำนะครับผม หากินหาปลานะครับผมไม่เดือดร้อนเนาะอาหารก็มีนะครับผมตามลำน้ำนี่ถ้าคนขยันไม่อดนะครับผมถ้าคนขยันไม่อดลำน้ำของเราก็ใหญ่ไปนู่นครับผมไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปร้อยเอ็ดนะครับผมไปร้อยเอ็ดไปนู่นไปเรื่อยๆไม่รู้วันตกไหนนะครับ
อ๋อหมายถึงน้ำที่มันมาจาก อาจจะถึงร้อยเอ็ดก็ได้นะ ใช่หรอ
น้ำมันหมด
เอาอีกแล้ว
เป็นไง รถน้ำมันหมดเป็นไง เข็นสิครับ
ไม่เห็น ใช่อุ้ยดอกอัญชัน
เอาเต้นให้ดูก่อนผลงานอาฝากแม่แม่ก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนแล้วก็ ต้อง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 เต็งเต็งเต็งอ่าฝากช่องหน่อยเร็วฝากช่องหน่อยฝากแม่แม่กดติดตามด้วยอ่ะ
ฝากแม่แม่กดติดตามช่องน้องขนุนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ทำไง
ขอบคุณค่ะ
ครับ